เอาละครับพี่น้องวันนี้เราจะไปเที่ยวชมพาไปเที่ยวชม หุบเขาสีหุบเขาดารุณีนะครับเนาะเป็นหุบเขาที่สวยงามมากที่ราบสูงทิเบตนะครับ วันนี้จะเก็บภาพมาฝากพี่น้องกับพาเที่ยวชมนะครับ พาเที่ยวชมเที่ยวดูนะครับโอ้ นี่นะครับที่ <coughs> เฉินตูนะเฉินตู <coughs> เป็นที่ราบสูงทิเบตนะครับ วันนี้เราก็จะไปเดินเที่ยวชมกันนะครับเนาะจะเก็บภาพมาฝากนะครับ ก็มีอากาศวันนี้ก็ไม่ถึงขั้นว่าหนาวร้อนนะครับพอได้อยู่นะครับ มีแดดออกนะครับมีแดดออก นะครับ สองข้างทางธรรมชาติก็สวยงามอยู่นะครับนะ เห็นไหมครับทางโน้นนะครับนะ ดูชมบรรยากาศรอบๆนะครับผม นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับสวยงามมากเลยนะครับผมนะ ไปเที่ยวด้วยกันครับผมไปด้วยกันครับผม เดินตามทางไปเรื่อยๆครับสวยงามมากเลยพี่น้องเอ้ยมานะครับ สี่หุบเขาดารุณีนะครับ สี่หุบเขาดารุณีอุทยานดารุณีนะครับก็สวยงามนะครับนะเราก็จะไปทำการผ่านจุดคัดกรองจุดที่เราจะต้อง เข้าไป ผ่าน จุดผ่านนะครับผ่านบัตรนะครับผ่านบัตรผ่านตั๋วเข้าชมนะครับเนาะ ไป ต้องผ่านตั๋วผ่านชมกันนะครับผม โอ้โหนะครับดูบรรยากาศนะครับ ที่ทางเข้านะครับผม สวยงามมากเลยครับพี่น้องไป เราได้ตั๋วแล้วนะครับได้ตั๋วได้บัตรแล้วก็เข้าชมก็จะเดินเข้าชมนะครับ ไปตามลู่นะครับตรงนี้นะครับผ่านบัตรผ่านแดนเขาแล้ว นะครับเราก็เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ดูสภาพบรรยากาศรอบๆนะครับผมพี่น้อง สภาพบรรยากาศที่ อุทยานหุบเขาสีดารุณีนะครับ นะ ก็จะสวยงามมากเลยนะครับ โอเคนะครับผม ไปเอาก่อน โอเคนะครับผม สวยมากเลยครับผม ไป ก็จะเป็นจุดผ่านนะครับขอผ่านนะ เป็นจุดผ่านเข้าไปนะครับมีการคัดนะครับผม โอเคครับผมคนครับผมผ่านนะ ไป โอเคครับผม มา ก็จะมีรถนะครับบริการเข้าเที่ยวนะครับผมนะครับ บริการเข้าเที่ยวนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับผมนะเนี่ยนะครับเป็นใช้บริการนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับ เป็นอุทยานสีหุบเขาสีดารุณีนะครับ ที่ ราบสูงทิเบตนะครับที่เฉินตู นะเฉินตูนะครับผม ครับขึ้นกัน ขึ้นไปหาที่นั่งกันนะครับ เราจะหาที่นั่งกันนะครับผมมีที่ไหนบ้างก็นั่งเลยนะครับ ตัวมีที่ไหนบ้างก็นั่งกันเลยนะครับผม เป็นรถบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เดินในเดินในเดินในไปไหม โอเคเราได้ที่นั่งแล้วนะครับ ได้ที่นั่งแล้วแล้วก็เดินทางนะครับ เดินรถท่องเที่ยวนะครับผม ไปครับเราไปออกแล้วครับ โอเคครับไปแล้วครับผม นั่นก็เก็บภาพบนรถบริการนะครับผมไป นะ สวยงามมากเลย โอเค อุทยานหุบเขาสีของเขาดารุณี เป็นรถบริการนะครับผมรถในการเที่ยวนะครับ นั่งรถประมาณ50 นาที ไป แล้วก็จะ เดินไปที่ จุดถ่ายรูปกันนะครับ จุดถ่ายรูปกันนะครับที่ <coughs> นี่ เขาเสียเดี๋ยวไม่ไอเลย <coughs> นะครับ
这样就安逸了。
<coughs> โอ้ย บรรยายไม่ได้ครับแต่นี่จะไอ โอเค โอ้ ดูสิครับ ขึ้นมาสูงมากเลยครับผม โอ้โหสูงมากเลยนะ โอเคสูงมากนะครับ อุทยานหุบเขา สีดารุณีหุบเขาสีดารุณีนะครับตรงนี้นะครับ <coughs> เป็นจุดถ่ายรูปนะครับผม โอ้ย ก็มาดูอีกมุมนี้นะครับที่มุมศาลาที่เราจะรอขึ้นรถนะครับตรงนี้นะครับ นะ ก็สวยงามนะครับพี่น้องครับสวยงามดีไหมครับ สวยงามนะครับผมนะ โอเคนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาที่เราให้ นักท่องเที่ยวได้เข้ามาพักรอรถนะครับ
เชิญครับทุกคนทุกท่าน
ที่นั่งมาก่อนนะครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดที่สองนะครับที่เราจะทำมานำมาดูนะครับ ในจุดที่สองจากข้างบนลงมานะครับ เป็นจุดชมวิวที่สองของ อุทยาน สีดารุณีนะครับเขาสีดารุณีนะครับ สวยงามมากนะ ก็จะเก็บภาพไปฝากเป็นรอบๆตรงนี้นะครับผมนะ ดูช้าๆดูช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับพี่น้องว่างามบ่ครับพี่น้องนะครับ สีดารุณีนะครับเขาสีดารุณีนะครับ ช้าๆนะครับนะ ไปครับนะ ไป ไปครับไปมาเรื่อยๆนะครับนะ
กิน10 โมง กิน10 โมงแล้วมาหอด
ครับ
ก่อน
ครับครับผม นะครับนะไป นะเรามาดูตรงนี้สินะครับในจุด จะให้ดูรอบๆนะครับผม ให้ดูรอบๆนะครับผม ดูครับดูนะครับ เป็นบรรยากาศ หุบเขาสีดารุณี นะครับเฉิงตู ที่ประเทศจีนนะพี่น้องนะครับภาพสวยงามมากนะครับเก็บภาพมาฝาก นะครับนะ โอเคนะครับนะ จับภาพนิ่งกันครับตรงนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะที่เรามาชมนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งนะ มุมหนึ่งนะครับนะ ก็เรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะเก็บไปฝากตามทุกจุดทุกจุดนะครับเห็นไหมครับ บรรยากาศโอ้ยตรงนี้ก็สวยสวยงามงามเลยครับพี่น้องเอ้ย นะฮะ เอา ก็สวยงามตามธรรมชาตินะครับเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ่งเอา เบิ่งความแตกต่างกันนะครับเนาะ มาดูนะครับผม นี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นจุดที่ดูวิวสวยๆนะครับนะ <coughs> ก็จะเก็บภาพมาฝากนะครับ นะฮะเป็นวิวสวยๆนะครับที่นักท่องเที่ยวลงมา และก็เป็นจุดที่จะต้องรอขึ้นรถนะครับนะ ฮะ ก็เก็บภาพมาฝากเหมือนเดิมนะครับผม ดูให้มันงามนะครับแต่พี่น้องเด้อเก็บภาพมาฝากผู้อยู่ทางบ้านทางไกลก็ได้ FC ก็ได้นะครับเนาะ อ้าว คุณนะครับรอบๆนะครับพี่น้องครับเบื้องงามหลายนะครับงามหลายนะคุณครับรถมาแล้วคุณครับคันหนึ่งเนาะ รถมาแล้วครับรถมาแล้ว โอเค อาจจะข้ามฟากไปเบื้องนั้นพี่ครับเด้อ จะข้ามฟากไปเบื้องทางนี้ครับ <coughs> มันจะมีน้ำนะครับเป็นน้ำ นะครับ <coughs> มันจะมีความเย็นนะครับนะ มีความเย็นจะไอนะครับ มันเป็นไอธรรมดานะครับนะ ขี้มูกหน่อยจังหน่อยนึง นะครับเนาะ อ่ะ นี่นะครับเป็นจุดชม ความงามตามธรรมศาสตร์นะครับเนาะ พูดแล้วพุ่นนะครับพุ่นนะครับสวยงามหลายได้ครับเด้อพี่น้องเด้อ นักท่องเที่ยวก็มาจับภาพกันนะครับ จุดนี้มุมนี้มันจะเป็นน้ำออกสีน้ำเงินตามใสนะครับเนาะ โอ้ใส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 งามนะครับใสงามเนาะ อาจจะมาดูใกล้ๆน้ำนะครับเนาะ นี่น้ำแสนสวย สุดยอดเลยสุดยอดเลยเห็นไหมครับ โอ้โห เป็นจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วล่ะที่จะ ได้ดูได้ชม อุทยาน สี่ดรุณีเขาสี่ดรุณีนะครับนะจุดนี้นะครับ ไปเก็บภาพทางด้านนี้นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเก็บภาพกัน นะเยอะแยะเลยนะครับนะ ดูครับดู อ้าวเป็นยังไงครับพี่น้อง น้ำสวยนะสวยนะ เห็นไหมครับพี่น้องครับ โอเคนะครับพี่น้องครับดูที่ครับผมหนุนนี้ครับดูไหมครับ โอเคนะครับโอเคนะครับผมเห็นไหมครับผม สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ้าว ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณครับ